สวัสดีครับป๋า
สวัสดี
ของหายาก
ของหายาก
โอ้โหยากมาก
เขาเปิดลำโพงคุยพี่พงษ์ไหมไม่รู้หรอก
หาง่ายแต่ว่าจะหาขายยาก
หรอ ไอ้ มาอนุเขามีสายชาร์จล้วนๆอ่ะ
โอ้ร้านไหนเนี่ยป้ายโอ้ มันคือป้ายเหรอ
ครับผม
ร้านญี่ปุ่นเนี่ยที่นี่
เป็นของไทยนะป๋า
แต่ว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ย
มันแปลว่าของเล่นนะครับ
เลย
มันป้ายมันที่มันมาเยอะๆมันจะมีเขียนซ่อมอันนี้อะไรด้วยครับเป็นภาษาไทยเลยครับป๋าไม่ใช่โกดังญี่ปุ่นแน่นอนครับ แต่ บางคนก็ว่ายูนิโคแต่ผมไม่มั่นใจครับไม่ฟันธง มันแปลไม่ได้หลายคำครับ
ก็แต่ป้ายสวยนะ หาของเก่ง แปลกๆ
หาตังค์ไม่ทันบาปมีแต่คนโทรมาส่งของ
<laughs> เลย ถ้าเจอแรงก็ดีนะ เจอแรงก็ดีมันก็มีคนส่งให้
สวัสดีครับวันนี้ก็แวะมาตลาดไทยแล้วนะครับฮะวันที่2นะครับเดือนมีนาคมนะครับปี2566นะครับนะฮะวันนี้แวะมาตลาดไทยกัน ตลาดไทยนี่เขาก็จะมีทุกวันพฤหัสนะครับมีช่วงเช้าตี 4ขึ้นไปถึงสายๆนะฮะแล้วก็จะมีช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับบ่ายที่ผมมาเดินเนี่ยฮะ ช่วงเที่ยงขึ้นไปนะครับเย็นมืดแหละประมาณ 3-4 ทุ่มได้หรือมั้งนะฮะ
20 บาทครับ2 ใบ 30ใบละ20 2 ใบ 30อะไรคุ้มกว่าใส่ถุงเลยครับผู้ว่า เอาใบนี้กับใบนี้ได้ครับ
มันเหมือนกันเนี่ย
ได้ครับ
ประกาศนะคะท่านใดเป็นเจ้าของรถหมายเลข
20ได้ไหม
2
รังนะครับดูมีน้ำมีนวลเนื่องจากเป็นยาที่สกัดจากสมุนไพรนะครับฉะนั้นแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงด้วยเช่นกัน
ส่องเข้าเดี๋ยวก็เป็นของแท้
เจือปนไม่มีสาร
โอ้โห
เต็มที่สารสเตียรอยด์
รุ่นนี้
ใจได้เลยนะครับ
เมื่อกี้ก็ได้ริวตัวฝากไว้นู่น เทปริวตัวใหญ่
อ๋อ อันนี้เล่นแผ่นได้ด้วยนะเนี่ย
อันนี้เล่นแผ่น ปิดวิทยุด้วย
ยูด้วยสวยเลยลำโพงคู่
ดูครับนะฮะก็สินค้าประเภทไหนที่เราชอบก็ดูกันไปนะครับอาทิตย์ต่อไปนี้ก็ เตรียมมาดูน่าจะอยู่นะฮะ <laughs> ก็ผมลงคลิปส่วนมากก็จะลงก่อนพฤหัสหน้าเนี่ยนะครับ
เนี่ย
ตู้เซฟขนาดใหญ่เลยนะครับนะที่เห็นเนี่ยนะฮะ
จำรหัสไม่ได้วันนี้ยุ่งเลยวันนี้
ถ้าเป็นดั้งหักง่าย นี่แล้วเครื่องมันดีไง
ตลาดไทนี่ก็ของหลากหลายครับนะฮะมีสารพัด อย่าง นะครับเยอะเยอะมากๆนะครับตลาดไทนี่คือเป็นตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งในแถบปทุมธานีนะครับนะฮะ เรื่องค่าเช่านี่ก็ต้องติดต่อกับตลาดไทเอาเองแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่กันแน่แล้วนะฮะล็อกหนึ่งนะฮะ ก็น่าจะอยู่100 กว่าบาทนะครับ เบ็ดตกปลาขนาดใหญ่เลยนะครับนะฮะ ที่เห็นนี่น่าจะเป็นราวบันไดหรือเปล่านะครับนะฮะที่มีโซ่2 อันเนี่ยแหละครับน่าจะเป็นราวบันไดอะเนาะ นะ ตัวนี้เป็นปีนะครับนะฮะ เป็นปีคาราโอเกะนะครับ ตัวเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเจ้าของไม่อยู่ด้วยนะจะถามราคาซะหน่อย
นะคะ ตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่จะ ล็อกล้อคุณแล้วนะคะ
ตลาดไทนี่ก็มีที่จอดรถเยอะนะครับนะฮะ20 บาทเข้าไปจอดได้เลยนะฮะของตลาดไทกันนะฮะถ้าไปต่อจอด แปลกที่แล้วจอดผิดที่นี่ก็ไม่แน่ฮะอาจโดนล็อกล้อนะครับหรือจอดหน้าบ้านเขานานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะตอนนี้ก็มี พื้นที่นะครับ จอดรถให้ก็20 บาทเองนะครับ โมเด็มสวยๆนะครับของ ประกอบเครื่องบินขึ้นมาเหมือนโชว์เนี่ยนะครับทีแรกผมนึกว่ามันบินได้นะมันไม่ใช่นะฮะ น่าจะเป็นของญี่ปุ่นหรือเปล่า ประกอบมาเป็นเหมือนก็ตั้งโชว์ไงนะครับ มาเป็นกล่องกล่อง700นะครับเห็นพ่อค้าบอก หนังสือรุ่นเก่าๆนะครับนะฮะ ตุ๊กตาพม่าก็มีร้านนี้นะครับ เป็นตุ๊กตา มาทั้งชุดเลยไม่รู้ถอดจากอะไรมาเนี่ยนะ เนี่ยจะเห็นนะครับ
มีนั่นด้วย
หนังสือ รุ่น หลายปีเลยนะครับเกมรุ่นเก่าก็มีเนี่ยเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็มีร้านนี้หลากหลายดีฮะ
ลูกหลานไม่กล้าเล่นเลย
เนี่ย
ไอ้นี่มันของ
ดูได้เลยจ้ะลองได้เลยไม่ซื้อไม่ว่าจ้ะไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ลองได้เลย
ของชุดนี้ยังอยู่นะครับนะพฤหัสที่แล้วมาผมก็ยังอยู่ มีเพิ่มโต๊ะนะครับเนี่ยเก้าอี้ตัดผมมานะเก้าอี้ตัด
โอ้โหทีวี เนี่ย เลย ทีวีเด็ก เก้าอี้เด็ก เลี้ยงริวเว้ยตัวใหญ่ตัวเล็ก นี่ไงโอ้ยนี่ไง เจออีกแล้ว ไอ้ตัวนี้ตัวหนังสือครบเลยว่ะ นี่ก็ถ้าแพงไงเอาไอ้นั่นมา กล่อง เออ นี่ เออเอาอะไร
เจอเทปเร็วครับนะฮะเทปเร็วตัวนี้เป็นของอังกฤษนะฮะ
เนี่ยช้าง
เนี่ยโฟแกรมอะไรเนี่ยนะครับ
เนี่ย เออนั่น
ตัวนี้ก็ เจ้าปัญหารวนเลยนะผมก็ที่บ้านก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับเล่นได้อัดไม่ได้อะไรเงี้ยนะแต่ตัวนี้สภาพ ก็ด้านหน้าในตัวหนังสือแทบครบนะฮะ ระบบการเล่นนี่ก็รู้สึกจะ ทั้งระบบเมคานิกอะไรพวกนี้น่าจะเดิมอยู่
น่าเล่น แต่อันนี้ลอกแล้วเนี่ย
นะครับนะฮะ ข้างในนี่ผมว่าน่าเดิมอยู่ แต่ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าตัวนี้นะครับ
สีลอก
เจ้าของเปิดไว้ 2,500 นะครับตัวนี้มันมี2ตัวครับข้างในอีกตัวหนึ่งตรงนั้นจะมีฝาครอบอีกกล่องหรือไงเนี่ย จะขาย 3,500 เลยนะฮะข้างในที่เห็นนะครับนั่นนะฮะที่นอนอยู่บนตะกร้านั่นนะครับคือตัวรุ่นเดียวกัน
ไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย
นะครับ ตัวนี้แค่บอกไว้ 3,500 นะครับ ก็เดินเข้ามาเปิดดู
ตัวอะไร
นี่ก็เทปรถยนต์นะครับ เครื่องไม่กี่ตังเองนะฮะ ร้านนี้ก็มีของเยอะดีนะครับ เครื่องดับเพลิงถังดับเพลิงนะครับมีนะฮะ
รุ่นอยู่ไม่รู้ไงเราก็
รางไฟนะครับโอ้มาเป็นราวเลยนะ พอดีทำไปแล้วมันก็จะซื้อเหมือนกันนะครับเนี่ยรางยาวๆเนี่ยเหมือนก็พวก งานคอนเสิร์ตเรื่องงานเครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็จะใช้ราวไฟแบบนี้แหละครับต่อทีเดียวยาวเลยนะฮะปักดีด้วยนะครับ
หืม นะ มีเหรอ
ถ้วยจานชามนะฮะสมัยโบราณโอ้โหนี่ออกมาเยอะเลยนะฮะช่วงนี้ออกเยอะเลยครับพวกจานโบราณเก่าๆนะครับ เนี่ยของโบราณพวกนี้นะเนี่ยถาดนี่มาเป็นตับเลยนี่แหละครับถาดทองเหลืองนั่นนะครับ เนี่ย ตอนหลังๆนี่เห็นต่างชาติมาเดินกันเยอะเลยนะครับตลาดไทยเนี่ยมาจับของมาดูของ ฝรั่งนะครับเริ่มเข้ากันมาแล้วนะฮะบางคนซื้อกลับประเทศหรือไงเนี่ยนะ เห็นมีซื้อตกลงราคากันแล้วก็จะส่งกัน ไงกันไม่รู้นะครับพูดกันเรื่องการขนส่งด้วยนะครับ
นะครับเป็นเซ็กทอยนะครับ เพราะว่านะครับเรื่องที่เราคุยกันอยู่นะครับเป็นเรื่อง
มีกบมีหลอด
นี่นะ
มีสาย
เออ
แล้วแต่จะไปใส่
ตลาดไทนี่ดังไปไกลนะครับนะฮะต่างประเทศหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็มีโพสต์ถามเลยนะครับ
คือขายหัวเราะ
ส่งอีเมลมาถามผมหรือว่าเนี่ยบางทีก็ message บางคนถามว่าตลาดนี้อยู่จุดไหนของประเทศไทยนะครับ
สมัยพ่อเด็กๆนะ
ผมก็บอกไว้แล้วนะครับ
พายเรือไปซื้อมาขาย
เนี่ย ก็สงสัยเขาจะมาเข้ามาเมืองไทยก็คงจะมาเดินด้วยแหละมั้ง <laughs> นะฮะ มีทั้งเอเชียทั้งฝรั่งเลยนะครับถามมา
จำได้
เครื่องเล่นแผ่นเสียงครับนะฮะตัวนี้ ขาย 2,500 มีหัวด้วยนะครับนะฮะแต่ว่าเข็มท่าทางจะเหลืออยู่แค่ไม่ถึง50แล้วนะฮะ แต่เล่นได้เปล่าไม่รู้นะครับ ก็สภาพ สวยใช้ได้อยู่นะฮะ ตลาดไทคลองถมนะฮะปทุมธานีนะครับของเก่าของโบราณนะครับของมือสองเยอะไปหมดนะ สนใจมาดูได้มีทุกวันพฤหัสนะครับนะฮะผมก็บอกทุกคลิปเหมือนกันว่ามีทุกวันพฤหัสนะครับ ถ้าเป็นแบบช่วงบ่ายนี่จะเยอะหน่อยนะฮะไปยันมืดเลยนะครับมาดูกันได้นะครับ แล้วก็จะมีช่วงเช้าด้วยนะฮะไม่รู้ช่วงเช้านี่ผมไม่ได้มานานแล้วถ้าเริ่มตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วนะครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้ อ๋อนึกว่าพี่ไม่ได้มา
เออมา
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ห้ารอบ ปุ๊บแล้วก็ปิดกลับไปอีก สี่รอบเท่าไหร่แล้วก็ถึงเลขถึงจะออก
ลองใส่ดูก่อนพี่ ดึงแล้วก็หมุนหมุน มันรัดแน่นเลย
กลัวอะไรว่าวันนี้มีพัดลม กลัวเหรอ มีทั้งสองตัว
<laughs> ตู้สวยด้วย ครับแล้ว
ปั๊มน้ำนะครับ มาเขาก่อนผมก็ซื้อไปตวงนะครับซื้อที่นี่ไปนะครับแต่ปั๊มน้ำของมิตซูนะครับทรงเมื่อกี้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ กลับไปก็ใช้ได้ปกติครับซื้อไป 1,200 มั้งนะฮะ ก็ใช้ได้ปกติติด ตั้งเข้าแท้งแล้วเข้าอะไรแล้วทำโอ้น้ำแรงดันดีนะครับ
มันเหมือนมอเตอร์
ก็ ใช้ได้ราคานี้นะครับนะฮะ <laughs> แต่บางร้านเขาก็ขายอยู่
สี่สายเนี่ย
2,000 ขึ้นก็มีนะครับแล้วแต่ประกันหรืออะไรเนี่ย ไอตัวนี้
ไม่รู้
เขาเรียกมอเตอร์อะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะเหมือนมอเตอร์ อะไรนะมอเตอร์ทดรอบอะไรอย่าง จับเมื่อกี้นะครับ โอ้ตู้ลำโพงครับ <laughs> ลำโพงไม่มีฮะมีแต่ตู้นะครับ บางทีบางตู้สนใจแต่ไม่มีคู่นะฮะเป็นเดี่ยวสิแต่ที่เห็นเนี่ยจะเป็นตู้ซับซะเยอะเลยนะครับเป็น ตู้ซับมาแบบเหมือนก็ ดูเหมือนตู้ใหม่หรือไงเนี่ยครับ แต่ลำโพงไม่อยู่ต้องหาลำโพงมาใส่ไว้เองนะครับ ร้านนี้มาเพียบเลยครับตู้ลำโพง ไม้ฝาบ้านนะไม้อัด ไม่ใช่ไม้อัดนะไม้สักนะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ย งานเก่าโบราณครับถ้วย
เนี่ยหาย
เพียบเลยนะฮะ ไหก็มีนะครับโน่นเห็นตั้ง 5-6 ใบเลยนะครับ เนี่ย ของเก่าผมมีอยู่ที่บ้านเก็บไว้เหมือนกันนะฮะยังอยู่ 2-3 ใบเหมือนกันนะฮะไม่ได้ซื้อนะเก็บมาจากบ้าน <laughs> ร้านนี้ครับ แอมลอดนะครับใครสนใจก็ลองมาดูนะฮะร้านเฮียแกนะฮะที่ยืนนี่นะครับ รับประกอบด้วยนะ
เอ้ยไม่ผิดนี่มันเป็นอันเดียวมันเปิดมามันเจอไงมันไม่ได้มาจัดชุดนี่ มันไม่ได้มาจัดชุด เป็นเดียวเดียวไหม
เจออะไรแปลกๆไม่ได้ครับต้องหยิบขึ้นมาดูนะครับตัวอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs>
ฮะ เนี่ยเลย ของประดิษฐ์โซฟา ไหน เครื่องเล่นแผ่นเสียง นี่อะไรวะไม่ทนแล้ว
เมาตั้งแต่เช้าเนี่ย การกระดิ่งครับร้านนี้ ดงกระดิ่งเป็นกอยเนี่ยฮะสีกอยหนังจีน เนี่ยไม่ไปเลยนครนายก
บางร้านก็เพิ่งเริ่มตั้งแล้วนะครับนะฮะเพิ่งเริ่มวางแดดมันร้อนนะครับ ขนาดมา4 โมงเย็นนะครับ ยังร้อนเลยนะ ช่วงนี้จะเข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วนะครับมีนานะฮะเมษาโอ้โหพฤษภา ปีนี้น่าจะร้อนจัดเหมือนกันนะครับเพราะหนาวไหลหนาวนานเหมือนกันปีนี้นะครับเย็นนานไม่ใช่หนาวนะ
เราทำอะไรอ่ะ โอ้ไม่เอาหมดยุคแล้ว ยุคนั้นมันหามะขามไม่ได้ก็ต้องมะขามเปียก
ส่วนใหญ่หลุดมันต้องหลุดที่เดียวกันหมด ครับผม
นี่ไงเซฟ
งานไม้สวยๆนะครับตู้สวยๆนะครับเป็นงานไม้สักนะครับ ดูน่าจะเป็นงานเก่ามาทำเหมือนกับ modify ใหม่อะไรเงี้ยนะครับ มีหลายร้านนะครับพวกงานไม้แบบนี้นะเห็นมีหลายร้านเลย ตลาดไทคลองถมปทุมธานีนะครับนะฮะ เจออีกแล้วนะครับเทปริวตัวเล็กนะครับขนาด น่าจะประมาณ5 นิ้วได้มั้งม้วนใช้5 นิ้วนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะไม่ได้ถามราคาไว้นะครับ น่าจะไม่กี่ตังค์นะครับนะฮะ เอาไปโชว์ก็ยังสวยเลยนะครับ เทปริวตัวเล็กๆระบบแมคคานิกยังทำงานปกติอยู่นะ ผมว่าไม่มีอะไรมากสายพานลูกยางสองอย่างก็นั่นแหละครับ มอเตอร์ไม่ค่อยเสียฮะพวกนี้นะผมเคยได้มานะมอเตอร์ไม่เสีย แต่จะหาสายพานรุ่นของมันยากเลยนะครับกับลูกยางบางทีมันเป็นแบบเฉพาะของเขาอย่างเงี้ยโห หายากนะครับลูกยางรุ่นนี้
เออ เออถ้าคนไม่ค่อยเจนนะเดินจะเป็นลมมาง่าย อันนี้เราเดินกันประจำ <laughs> ฮะ
พูดไม่ถูกอะพี่
ใช่อะดิ ขายดีขายดี
หม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับนะฮะเห็นกำลัง เนี่ยลูกค้ากำลังดูอยู่นะครับ โอ้เป็นหม้อแปลงไฟ110 110น่าจะเป็น117หรือไงไม่เกิน117เนี่ยตัวนี้นะฮะ โอ้ขนาดใหญ่มากเลยนะครับ ผมว่าน่าจะมี60กิโล เกือบ50โลเอาเป็นง่ายๆว่าคนเดียวหิ้วไม่ขึ้นเนี่ยหิ้วถ้าไม่ขึ้นเนี่ยนะครับผมลองยกดูแล้วนะ เนี่ยปลั๊กไฟอยู่ด้านบนเนี่ยเป็นปลั๊กไฟของอเมริกาเลยนะ เนี่ยตัวนี้ใช้กับ แอม
โคตรของหม้อแปลง
แรงๆได้สบายเลยนะครับ เนี่ย ตัวใส่กล่องมีเนียมไม่ใช่กล่องสเตนเลสเลยนะครับเขามีกล่องสเตนเลสมีหูหิ้วด้วย
น่าจะเป็นหม้อแปลง
เนี่ย ตัวนี้นะฮะ น่าสนใจ นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะน่าสนใจไม่สนใจผมยกกลับบ้านแล้ว <laughs> นะฮะ เป็นหม้อแปลงขนาดใหญ่ครับใช้ไฟ ของอเมริกาได้เลย117โวลต์ผมวัดดูแล้วนะฮะไฟออก115ก็มาตรฐานอยู่ประมาณนี้ฮะขึ้นขึ้นลงลง นะฮะถ้าไฟขึ้นหน่อยมันก็ขึ้น117แหละ ไฟบ้านเราฮะมันขึ้นขึ้นลงลงครับไฟ220เนี่ยมันไม่มาตรฐานนะแต่จริงๆแล้วไฟออก110โวลต์เนี่ยก็คือได้แล้ว นะฮะ110โวลต์เนี่ยคืออเมริกาได้แล้วเนี่ย ไม้นี่น่าผมว่าน่าจะเป็นไม้จามจุรีนะครับดูจากลายเนี่ยนะฮะน่าจะใช่นะครับ
อันนี้ไม้จามจุรีหรือเปล่า เออ
ประชาสัมพันธ์นะคะ ลูกค้าที่มาซื้อล็อกที่รออยู่ตรง ที่จัดล็อกนะคะ มาหาคนจัดที่เสาไฟต้นที่ 25 นะคะ
ใช่ นะ เปล่าวะ
ตลาดไทยนี่ช่วงเย็นๆคนจะเยอะเลยนะครับนะคนทำงานมั่งอะไรเงี้ยแวะเข้ามาเนี่ยนะครับเย็นๆนี่เข้ามากันเพียบเลย ผมเองก็ใกล้ๆเย็นใกล้ๆมืดผมก็กลับแล้วนะครับไม่เคยอยู่กลางคืนนาที <laughs> นะฮะ จะมาช่วงนี้นะครับผมก็จะมาช่วงประมาณบ่ายสี่บ่ายสามอะไรเงี้ยไปถึงประมาณ6 โมงเย็น
ไม่ถนัดก็ น้ำหนักเราได้เยอะนะ
ขาดบะหมี่นะเราไปติด ป้าย <laughs> เออ ของทุก เนี่ยเลย ทำไม โหลงทุนนะ อ่านมาเนี่ย ที่ไปอ่านมาไหม คืออะไร
เต็นท์มันขึ้นไม่ได้อะมันหักตอนลมมา
หมดแล้วน็อตที่บ้านก็หมดแล้วน็อตนี้ก็หมดแล้ว 3 ถุงลดได้ไหมครับพี่ ไป3 ถุง
ตลาดไทคลองถมนี่ก็อยู่หลังตลาดไทยขายผลไม้นะครับนะฮะถ้าตลาดไทยขายผลไม้ขายผักอะไรเนี่ย ก็น่าจะรู้จักกันท่านทุกคนนะครับเข้ามาด้านหลังเลยนะครับนะฮะ ถนนเดียวกับตลาดไทยเนี่ยวิ่งตรงเข้ามาเลยเนี่ยจนเลี้ยวขวาจะอยู่ซ้ายมือ เข้าตรงคลองหลวงก็ได้นะครับถนนคลองหลวงฮะก็จะอยู่ซ้ายมือเนี่ย วันนี้มาก็ได้ 2-3 อย่างนะครับนะฮะผมซื้อส่วนมากจะไม่ค่อยได้เห็น <laughs> ไม่ได้รีวิวลงมานะครับวันนี้ก็ได้ลำโพง Infinity นะก็ได้เทปริวอีก1ตัวนะฮะแล้วก็ได้หม้อแปลงนะครับส่วนมากซื้อเสร็จแล้วผมก็ฝากร้านไว้นะ พอจะกลับก็ขนขึ้นรถกลับบ้านเลยนะครับรอบเดียวนะฮะ <laughs> ตลาดไทคลองถมนะครับปทุมธานี